สวัสดีครับ วันนี้มาพรีวิวเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ ยี่สิบสอง นะครับอาร์เซนอลจะไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับของวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับเตะคู่ดึกวันเสาร์นั่นเองนะครับก็เป้าหมายก็ต้อง สาม คะแนนนะครับในวันเดียวกับที่แมนซิตี้จะไปเยือนแมนยูไนเต็ดในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้พวกเขาจะเตะเป็นคู่แรกนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีโอกาสให้ได้เพิ่มช่องว่างได้ถ้าเกิดเราเก็บสามคะแนนในเกมนี้ดังนั้นก็มาดูภาพรวมไปด้วยกันหน่อยว่าก่อนเกมมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับก่อนจะไปตามกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Got Gooner พื้นที่ของคนรักอาร์เซนอลนะครับก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับทาง YouTube แล้วก็ฝากกดติดตามทางเพจ Facebook ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่สนับสนุนกันเสมอมานะครับ เริ่มต้นกันเลยครับที่ผลงานล่าสุดก็แน่นอนครับอาร์เซนอลคือบุกไปชนะเชลซีสามประตูต่อสองนะครับนั่นเท่ากับว่าในช่วงเวลาสิบเกมหลังสุดของอาร์เซนอลเนี่ย ชนะเก้าแล้วก็เสมอนัดเดียวก็คือเกมที่เสมอกับ ลิเวอร์พูลอันนี้คือนับรวมทุกรายการนะครับแต่ถ้านับเฉพาะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยณเวลานี้เนี่ยอาร์เซนอลก็ถือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่กำลังทำหน้าที่ได้ดีคือชนะมาได้ อย่างต่อเนื่องห้าเกมติดต่อกันก่อนที่จะเสมอกับเกมเจอลิเวอร์พูลนั่นแหละนะครับก็เห็นภาพว่าระยะหลังเนี่ยผลงานค่อนข้างต่อเนื่องนะครับน่าเสียดายที่มีเสมอเกมล่าสุดเท่านั้นเองนะครับ สถานการณ์ก็เลยยังแหมนำหน้าทีมที่ ตามหลังมาอยู่หกคะแนน ส่วนฝั่งของ Nottingham Forest นะครับช่วงนี้ไม่ดีเลยนะครับชอนไดส์เป็นกุนซืออยู่นะครับเกมล่าสุดเนี่ยไปเสมอกับ Wrexham นะครับทีมจากแชมเปี้ยนชิพสามต่อสามแล้วก็โดนจุดโทษแพ้ตกรอบ เอฟ เอ คัพรอบสามนะครับส่วนก่อนหน้านั้นเนี่ยผลงานในลีกเนี่ยพวกเขามีบุกชนะเวสต์แฮมนะแต่ก่อนที่จะบุกชนะเวสต์แฮม สองหนึ่ง เนี่ยพวกเขาแพ้มาสี่นัดติดต่อกัน อืมก็ถือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ผลงานไม่ค่อยแน่นอนครับส่วนฟอร์มในบ้านเนี่ยห้านัดหลังสุดชนะสองนะครับแล้วก็แพ้ไปสาม สองเกมหลังสุดพวกเขาแพ้ทั้งหมดนะครับคือแพ้แมนซิตี้หนึ่งต่อสองแล้วก็แพ้เอเวอร์ตันศูนย์ประตูต่อสองนะครับนั่นคือภาพรวมของเรื่องผลงานนะมาดูตารางคะแนนกันหน่อยครับจะได้เห็นภาพกันชัดๆอาร์เซนอลเนี่ยยี่สิบเอ็ดนัดมีสี่สิบเก้าคะแนนนะครับนำหน้าแมนซิตี้และแอสตันวิลล่าอยู่หกคะแนนประตูได้เสียเรากับซิตี้เดี๋ยวบวกเท่ากันด้วยนะครับบวกยี่สิบหก เนี่ยยิงเนี่ยเรายิงน้อยกว่าซิตี้ห้าลูกแต่เราก็เสียน้อยกว่าซิตี้ห้าลูกเช่นเดียวกัน ในขณะที่นอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยอยู่อันดับที่สิบเจ็ดบนตารางคะแนนนะครับมียี่สิบเอ็ดคะแนนยังดีว่าโซนแดงในอันดับสิบแปดอย่างเวสต์แฮมเนี่ยผลงานไม่ค่อยดีครับก็เลยมีช่องว่างที่ฟอเรสต์นำมาห่างเวสต์แฮมอยู่เนี่ยเจ็ดคะแนนฟอเรสต์เนี่ยเล่นมายี่สิบเอ็ดนัดชนะหกเสมอสามและแพ้ไปสิบสองเกมนะครับเป็นหนึ่งในสี่ทีมที่แพ้เลขสี่หลักนะครับเลขสองหลักนะครับขออภัยร่วมกับเวสต์แฮมเบอร์ลี่แล้วก็วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ส ผลงานเกมเยือนของเราเนี่ยเบอร์หนึ่งของลีกนะครับณตอนนี้สิบนัดชนะหกเสมอสองแพ้สองมียี่สิบคะแนนตามมาด้วยสเปอร์วิลล่าสิบแปดแต้มแล้วก็ แมนซิตี้เนี่ยเก็บได้ สิบเจ็ด คะแนนจะเห็นได้ว่าเกมเยือนเนี่ยเราอาจจะมีสะดุดไปบ้าง แต่ว่ายังเป็นเบอร์หนึ่งของลีกนะครับถ้ามองถึงภาพรวม ส่วนฟอเรสต์ในบ้านเนี่ยพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหกเกม ประมาณนี้สำหรับก่อนเกมนะครับ ดูเรื่องของความพร้อมกันหน่อยแน่นอนอาร์เซนอลก็ยังต้องลุ้นริคาโดคาลาฟิโอรีซึ่งก็มีโอกาสสูงที่จะยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้นะส่วนเปียโรอินกาปิเย่เนี่ยผมว่ามีลุ้นเช็คฟิต ช่วงท้ายๆก่อนจะเริ่มต้นเกมว่าจะกลับมาได้หรือเปล่านะครับ ในขณะที่ส่วนอื่นๆเนี่ยที่ไม่มีแน่ๆคริสเตียนมอสเกราแล้วก็แม็กซ์ดาวแมนที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ทั้งคู่นะครับนอกนั้นเนี่ยก็กลับมาเป็นตัวเลือกได้หมดแล้วหลังจากเราเห็นคายฮาแวร์ตซ์เริ่มจะกลับมาเรื่อยๆในระยะหลังนะครับ ในขณะที่ Nottingham Forest ไม่มีแน่ๆคือคริสวูดนะครับที่มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บปีนี้เลยไม่ค่อยเห็นชื่อเขานะแล้วก็โอเล็กซานเดอร์ซีเชนโกที่ติดเรื่องสัญญายืมตัวแต่ระยะหลังก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นอยู่แล้วนะครับจนมีข่าวว่าจะยกเลิกสัญญายืมตัวด้วยนะสำหรับซีเชนโก นอกนั้นก็ยังมีตัวเลือกพร้อมอยู่ครับสำหรับชอนไดส์นะครับที่จะมาเจอกับเรา Nottingham Forest ก็จะเล่นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับประตูเป็นแมสเซลแนวรับเนี่ยมีโอลาไอนามูริโล นิโคล่ามิเลนโควิชนะครับโอ้คู่นี้นี่คู่ที่ทำให้ Forest เหนียวแน่นปีที่แล้วนะแต่ปีนี้เสียประตูง่ายขึ้นครับแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นเนเกิลวิลเลียมส์ครับตรงกลางเนี่ยนิโคลัสโดมิงเกสจับคู่กับเอเลียตแอนเดอร์สันเดี๋ยวดูฟอร์มกันหน่อยนะตัวรุกเนี่ยปีกซ้ายเป็นคารัมฮัสซันโอดอร์ปีกขวาเป็นโอมารีฮัตชินสันอดีตนักเตะเก่าของเรานะครับกองกลางตัวรุกก็มอร์แกนกิฟไวส์ครับส่วนกองหน้าตัวเป้าก็จะใช้เป็นกองหน้าบราซิเลียนอย่างอีกอร์เชซุสนั่นเองนะครับ พูดถึงภาพรวมแน่นอนว่า key man พวกเขาเนี่ยก็ต้องเอเลียตแอนเดอร์สันกับพื้นที่ตรงกลางนะก็เดี๋ยวดูกันให้ชัดๆอีกสักรอบนะฮะส่วนดาวซันโวประจำทีมเนี่ยก็คือมอร์แกนกิฟไวท์นะครับยิงไปห้าประตูในฤดูกาลนี้รองลงมาก็คือคารัมฮัสซันโอดอยที่ทำไปได้สามประตู แต่ทีมนะตอนนี้ยังฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับสำหรับลูกทีมของชอนไดส์ ในขณะที่อาร์เซนอลนะฮะ อาร์เซนอลก็เชื่อว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นั่นแหละนะครับแม้ว่า WhoScored จะทำมาเป็น สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับประตูเนี่ยรายาแน่ๆเซนเตอร์ก็มาโกเยสกับซาลิบารายากลับมาเฝ้าเสานะแบ็คเนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่าเกมล่าสุดใช้เบนไวท์แบ็คขวาทิมเบอร์แบ็คซ้ายเกมนี้จะให้โอกาสเบนไวท์ต่อเนื่องหรือเปล่า ผมมองว่าถ้าอินกาปิเย่กลับมาได้ผมว่าอินกาปิเย่ตัวจริงแบ็คซ้ายและทิมเบอร์กลับไปเล่นแบ็คขวาแต่ถ้าอินกาปิเย่ไม่พร้อมเนี่ยน่าสนใจว่าจะให้โอกาสมาลุสเกลี่กลับมาหรือเปล่านะครับ เออเพราะว่าฟอเรสต์ก็มีปีกคล่องๆอาจจะใช้ทิมเบอร์ไว้อีกหนึ่งรอบต่อเนื่องก็ได้แต่ผมว่าข้อสำคัญที่สุดคือเรื่องสภาพร่างกายของเบนไวท์ว่าเล่นต่อเนื่องได้ไหม ถ้าเล่นต่อเนื่องได้ก็มีโอกาสที่ไวท์จะเล่นกับทิมเบอร์แต่ว่ามองว่ากรำศึกหนักเกินไปเก็บไว้ไว้เจออินเตอร์กลางสัปดาห์ก็ทิมเบอร์แบ็คขวามาเลสเกลลี่แบ็คซ้ายก่อนก็มี option ที่จะเป็นแบบนั้นนะครับ ส่วนตรงกลาง ซูบิเมนดี้ไรส์โอเดกาดแน่นอนนะไรส์ ซูบี้โอเดกาดนี่หมุนกันได้อยู่แล้วผมว่าแนวรับเกมนี้เดายากเกมเชลซีเกมเชลซีเรายังคาดได้ว่าน่าจะเอาทิมเบอร์ไปรับมือกับ ปีกที่ผลงานเยี่ยมๆนะครับอย่างเอสเตวาลเปโดเนโตใช่ไหมแต่ว่าอย่างเกมเนี้ยอาร์เซนอลอย่างหนึ่งที่เห็นเลยคือมันมีเกมกลางสัปดาห์ ซึ่งอย่างไว้อาจจะเก็บไว้เจออินเตอร์มิลานก็ได้นะในแง่มุมนั้นนะ ก็เลยมีโอกาสที่จะออกมาลุสเกลี่ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือถ้าอินกาเวียกลับมาก็จบเลยสำหรับโจทย์นี้นะส่วนด้านบนผมก็เชื่อว่าจะเป็นทรอสซาซาก้าเยเคเรสตามผังที่ถูกคาดการเอาไว้นะครับ วิธีการของ Nottingham Forest จะชัด ชัดเจนมากๆกับชอนไดส์นะครับรับให้แน่น สวนกลับให้เร็วเน้นเกมด้านข้างครับเออดังนั้นแบ็กเกมนี้ก็จะสำคัญ แบ็กเกมนี้ก็สำคัญต้องดูว่าระหว่างการซ้อมเนี่ยมาลุสเกลี่จะซื้อความเชื่อมั่นของอาร์เตต้ากลับมาได้หรือเปล่าถ้ายังไม่ซื้อกลับมาก็ต้องเลือกเอาเกมรับของทิมเบอร์ไว้ก่อนแม้ว่าทิมเบอร์เวลาเติมเนี่ยมันอาจจะดูไม่เป็นธรรมชาติเหมือนที่เล่นฝั่งขวาก็ตามนะครับแต่ผมก็ชอบไว้กับทิมเบอร์นะถ้าเกิดว่า ฟิตเต็มถังก็เลือกเล่นได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าอินกาปิเย่กลับมาแล้วก็ให้ยืนตามตำแหน่งไปนะภาพรวมก็เป็นแบบนี้นะครับ จุดที่น่าสนใจเกมนี้วิลเลียมซาลีบาเนี่ยก่อนเกมแล้วกันนะเขาออกมาหนุนหลังวิกตอร์เยเคเรสเต็มที่เลยเขาบอกว่าอยากให้เพื่อนคนนี้ยิงต่อเนื่องและเขามั่นใจว่าเดี๋ยวเยเคเรสจะยิงได้ต่อเนื่อง เขาบอกว่า มันเป็นเรื่อง ปกติที่บางครั้งเนี่ยเวลาคุณเป็นกองหน้าเนี่ย มันมีช่วงเวลาที่แบบมันหนืดหนืดประตูมันไม่มาสักทีแบบนั้นใช่ไหมครับ แล้วมันมีช่วงเวลาที่แหมมันต้องการแรงกระตุ้น จุด spark ที่กลับมา แต่เขามองว่าเขาไม่กังวลเกี่ยวกับเยเคเรสเลยนะ สิ่งที่เขาไม่กังวลเพราะเขาคิดว่าเยเคเรสจะกลับมายิงประตูได้เพราะนี่เป็นนักเตะที่มีความแข็งแกร่ง และก็มีความเร็ว และสามารถทำประตูได้เมื่อโอกาสมาถึง ต้องหาโอกาสให้ได้มากๆนั่นแหละนะครับ แล้วก็เขารู้ดีถึงคุณภาพของนักเตะรายนี้เพราะเคยเล่นเจอกันตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วที่เยเคเรสอยู่สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับแล้วสำหรับเขาเนี่ยเวลาเจอเยเคเรสมันยากที่จะรับมือมากๆและเกมกับเชลซีเนี่ยเยเคเรสก็เล่นได้ดี อืมแล้วในเกมหลังๆจริงๆก็เล่นได้ดีหลายเกมขาดเพียงแค่ประตูเท่านั้นดังนั้นเขามองว่า เขาอยากให้เยเคเรสกลับมาทำประตูได้ต่อเนื่องและเชื่อว่า หลังจากที่ได้ความมั่นใจมาจากเกมเจอเชลซีที่ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งเนี่ย ถึงเวลาละที่เยเคเรสจะมีโอกาสทำประตูได้ต่อไป อีกนะหนึ่งอันที่ซาลีบาบอกก็คือ เป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงกันเลยนะครับเขาบอกว่าเขาเหนื่อยแล้วกับการที่จบฤดูกาลด้วยมือเปล่า <laughs> คืออยากมีอะไรอยู่ในมือบ้างนะครับแล้วก็ ตอนนี้ทีมมีสี่รายการให้ลุ้นแชมป์ ปีที่แล้วกระเป๋าของเขายังว่างเปล่าแต่ตอนนี้ทีมต้องการคว้าทุกแชมป์คาราบาวคัพ เอฟ เอ คัพแชมเปี้ยนส์ลีกพรีเมียร์ลีก เขาบอกแน่นอนว่าพูดมันง่ายกว่าทำแต่ทีมจะพิสูจน์ในสนามและทุ่มเททุกอย่างเพื่อคว้าแชมป์ทุกรายการโอ้โหซาลิบากะเอาหมดเลยนะฮะ กะเอาหมดเลยลูกพี่ นั่นก็เป็นภาพรวมนะผมว่าซาลิบาก็พยายามกระตุ้นเพื่อนนั่นแหละแล้วเขาต่อสัญญากับเราก็เพื่อความสำเร็จ ส่วนเรื่องเยเคเรสอย่างที่เราวิเคราะห์แล้วก็พูดคุยไปในคลิปหลังเกมเจอเชลซีนะ ผมว่าอย่างน้อยนะอยากเห็นเขาเคลื่อนที่แบบเกมเจอเชลซี กระตือรือร้นครับไม่ยืนนิ่งยืนตายมีขยับพยายามจะขยับไปตัดหน้าแนวรับคู่แข่งอยู่ตลอดแบบนี้โอกาสเขาจะมามากขึ้นเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเพื่อนจะค่อยๆเห็นเองตามจังหวะที่มันเหมาะสม ส่วนเรื่องซาก้าอะไรเนี่ยผมว่าไม่มีปัญหาเดี๋ยวเล่นได้กันได้อยู่แล้วครับเพียงแค่รอจังหวะที่มันคลิกกันลงล็อกกันเท่านั้นเองผมก็เลยมองว่าภาพรวมเกมเจอฟอเรสต์เนี่ย แกนกลางมันคือหัวใจหลักอยู่แล้วอย่างที่เราคุยกันแบบซูบิเมนดี้ไรส์กับการหมุนตำแหน่ง โอเดกาดอยากให้มีส่วนร่วมจังหวะเกมรุกมากๆหน่อยเพื่อจะช่วย support กองหน้าของเรารวมถึงริมเส้นอย่างซาก้าทรอสซาเนี่ยผมว่ามี option อยู่แล้ว ซึ่งเกมนี้ผมมองว่าถ้าแผงหลังเป็นชุดใหญ่ที่ว่าไปกลางเป็นชุดที่เราว่าไปเนี่ยมันเหลือด้านบนละ ที่จะต้องเด็ดขาดเฉียบคมทำให้ได้ซึ่งผมมองว่าปีนี้ฟอเรสต์ไม่ได้แข็งแกร่ง เรื่องเกมรับเท่ากับซีซั่นที่แล้ว วินัยเกมรับความอันตรายในการโต้กลับเนี่ยผมว่าเขาดู drop ลงไป กองหน้าตัวที่เคยปักอย่างคริสวูดเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บ พอมองภาพรวมแล้วเนี่ยก็เป็นโอกาสดีที่จะบุกชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ให้ได้แล้วก็นัดแรกของฤดูกาลเนี่ยที่เราเจอฟอเรสต์เนี่ยถ้าจำกันได้ก็เยเคสก็ยิง เอเซ่เป็นคน assist ให้แล้วก็ซูบิเมนดี้เนี่ยทำสองประตูเลยผมก็มองว่า option ในการเล่นของเรากับฟอเรสต์เนี่ย มันมีมากพอสมควรแล้วก็จัดเต็มเกมนี้ได้เลยครับและกลางสัปดาห์ไปพักกับอินเตอร์ก่อนที่จะกลับมาเจอแมนยูใน สัปดาห์หน้านะผมมองว่าก็มีโอกาสที่เราจะได้ เราได้เห็นผลของแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ก่อนแน่นอนนะเพราะว่าแมนยูแมนซิตี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเตะคู่แรกใช่ไหมครับส่วนเราเนี่ย จะเตะในคู่ดึกนะซึ่ง ผมก็มองว่าหลายๆส่วนของเราเนี่ยมันก็แหมดูเหมาะสมเหมือนกันที่จะเจอฟอเรสต์ตอนนี้ฟอเรสต์ก็มีปัญหาเรื่องลูก set piece เหมือนกันนะเสียไปสิบเอ็ดประตูฤดูกาลนี้ซึ่งถ้าจำกันได้เกมนัดแรกที่เจอกันซูบี้ก็ ยิงแถวสองจากลูก set piece แล้วก็มีจังหวะที่เขาเติมขึ้นไปหม่งใช่ไหม ผมก็เลยมองว่าอาวุธเรามีมากพอแล้วเกมรับเนี่ยขอให้อย่าพลาดง่ายๆมีโอกาสนะที่เยเคเรสจะทำประตูได้ต่อเนื่องวันนี้เพราะว่าณตอนนี้ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็มีอาวุธในการลงเล่นอยากให้โอเดกาขยับขึ้นไปหน่อยอย่างเกมล่าสุดใน drop ลงไป ตรงกลางเราก็มีตัวที่สามารถเชื่อมได้ขยับขึ้นไปเติมได้แบบเกมล่าสุดก็มองว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะได้ แหมมีสามคะแนนกับ Nottingham Forest นะเออขออย่างเดียวไปพลาดเองง่ายๆเพราะด้วยวิธีการเนี่ย ผมว่าเราเจอมาบ่อยละทีมที่เล่นหลังสี่แล้วพยายามเล่นแบบรัดกุมใช่ไหมครับอย่างฟูลแลมซีซั่นนี้เราก็เคยเจอเวสต์แฮมพวกเนี้ยซึ่งมันจะมีช่องไฟ ที่เป็นพื้นที่ half space อะพื้นที่ระหว่างเซนเตอร์กับแบ็กตรงนั้นแหละเราจะใช้เจาะให้ได้ดีถ้ามิดฟิลด์เขาไม่แกร่งพอถึงได้บอกว่าเอเลียตแอนเดอร์สันเนี่ยจะเป็น key man ที่จะช่วยพวกเขาแต่ว่าคู่กลางอีกคนหนึ่งของเขาเนี่ยมันยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ก็เลยมองภาพว่าวันนี้น่าเป็นเกมที่สนุกสำหรับเรานะครับแล้วก็หวังให้เยเคเรสมีประตูหน่อยจะได้มั่นใจเออเยเคเรสซาก้าพวกนี้มากันหน่อยแล้วก็จะได้มีเวลาให้เอเซ่ได้ลงเล่นด้วยนะครับ ผมว่ายังอยากเห็นเอเซ่เล่นกับโอเดกาดบ้างนะ ภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เราก็ชุดใหญ่จริงครับเหลือแค่แบ็กซ้ายเท่านั้นเองว่าจะเป็นใครลงสนาม ส่วนสถิติการเจอกันนะครับ ก็อย่างที่ เล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนัดแรกเราชนะ สามศูนย์ เลยซูบิเมนดี้สองประตูแล้วก็เยเคเรสทำได้หนึ่งประตูนะครับ วันนั้นเอเซ่ลงพร้อมกับมาตินโอเดกาดนะ ลงพร้อมกับมาตินโอเดกะเลย ซึ่งเอเซ่เนี่ยขยับมาเล่นฝั่งซ้าย แล้วก็กลางเกมนั้นเนี่ยเป็นเมริโนโอเดกะแล้วก็ซูบิเมนดี้เดคันไรซ์ได้พักด้วยนะครับ แล้วเราก็ชนะไปด้วยสกอร์แบบแบบที่เราคาดหวังให้มันเกิดขึ้นเลยนะครับ นั่นคือภาพรวมที่เราเห็น ส่วนการมาเยือนที่นี่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเสมอนะครับ ตอนนั้นเป็นนูโน่เอสปริโตซานโตส่วนนัดแรกที่ชนะเป็นแอชปอสเตโคกลูนะโค้ชของฟอเรสเนี่ยปีแล้วเสมอ ศูนย์ศูนย์นะเจาะไม่เข้าเจาะไม่เข้า ส่วนฤดูกาลก่อนเราบุกชนะได้ สองหนึ่ง นะครับ ได้ตัวเชซุสแล้วก็บูคาโยซากานะครับมานั่งสำรองวันนี้ก็น่าสนใจนะ ทั้งฮาเวสทั้ง เชซุสที่ก็สลับมาได้รวมถึงมาดูเอเก้ที่มีความอันตราย แต่กลุ่มสำรองเนี่ยผมว่าฮาเวสจะได้เป็นตัวจริง มีโอกาสเป็นตัวจริงในเกมเจออินเตอร์มิลานเลยครับ ในช่วงกลางสัปดาห์ ก็เป็นเกมที่ควรจะต้อง สาม คะแนนครับ เพราะว่าเป็นโอกาสที่เราจะได้ อาจจะช่องว่างเท่าเดิมหรือเพิ่มช่องว่างได้นะก็หวังให้แมนยูก็เล่นดีๆหน่อยแล้วกันนะฮะก่อนที่สุดสัปดาห์หน้าเราจะเจอแมนยูไนเต็ดนั่นเอง แล้วผมว่าจัดเต็มได้เพราะว่ากลางสัปดาห์แม้จะเจออินเตอร์แต่ด้วยการที่เราชนะในแชมเปี้ยนส์ลีกมาหกนัดติดเนี่ยมองยังไงก็ควรจะ rotation นะครับอืมก็ระวังเกมสวนกลับระวังมอร์แกนกิฟไว้หน่อยเท่านั้นแหละนะครับแล้วก็ ด้านบนขอคมๆซึ่งก็หวังว่าเยเคเรสจะมีโอกาสปล่อยของให้เราหน่อยแล้วกันในการเจอกับ คู่แข่งรายนี้นะครับแล้วก็เป็นภาพรวมที่ผมอยากให้เขาเคลื่อนที่เหมือนอย่างที่เราเคยวิจารณ์ไปบางทีเขาไม่ไม่ได้อ่านสถานการณ์หรือขยับช้าไปหน่อยถ้าทำได้ แบบเกมเจอเชลซีหรือดีขึ้นกว่านั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเยเคเรสน่าจะมีโอกาสปล่อยของนะครับและโอเดกาดกลับไปมีส่วนร่วมเกมรุกหน่อยนะจะกับซาก้ากับเยเคเรสส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยจะเห็นได้ว่าพอทรอสซาขาดคาราฟิโอรี่เนี่ย impact มันไม่เท่าเก่าเหมือนกันนะ เออถ้ามีคาราฟิโอรี่กลับมายิ่งเร็วยิ่งดีแต่ถ้าไม่มีเนี่ย ผมว่าการเติมไปสนับสนุนเพื่อช่วยให้ทรอสซาเฉิดฉายขึ้นก็มีส่วนสำคัญ อาวุธเยอะขึ้นครับ Open Play เราก็มีบ่อยขึ้นแต่ระยะหลังอะที่มันมีปัญหาตามมาคือเราเสียประตูง่ายขึ้นด้วย <laughs> เออทั้งที่ ระยะหลังเนี่ยเรื่องการยิงประตูไม่ใช่ปัญหานะเออยิงได้นัดละ ลูกสองลูกตลอดยกเว้นเกมเจอลิเวอร์พูลอะแต่ว่าการปิดเกมอะบางครั้งเราเสียมากกว่าช่วงแรกนะเออตอนนี้ถ้ากองหลังกลับมาเนียนปิดเกมได้ สกอร์ สองศูนย์ มันอาจจะทำให้จบสวยๆได้เลยแบบนั้นแล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยนะครับก็มองภาพนี้ผมว่ารักษามาตรฐานให้ได้ลูก set piece มาด้วยยิ่งดีเลยก็จะเป็นภาพรวมที่จะทำให้เราได้สามแต้มในคู่ดึกนะครับเนี่ยนอนดึกแล้วก็ happy กัน ก็เดี๋ยวคืนวันเสาร์ผมก็ไปพากย์นะครับเดี๋ยวกลับมาทำคลิปหลังเกมให้เหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้ก็มาช่วงเย็นหน่อยวันนี้ติดภารกิจ ไปทำงานนะครับแล้วก็เนี่ยกลับมาอัดคลิปช่วงเย็นก็คาบเกี่ยววันเสาร์พอดีเลยเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยผมติดธุระต่อเนื่องด้วยนะครับจากที่วันนี้ <laughs> ก็เลยอัดคลิปลงช่วงเย็นนะอาจจะเวลาแปลกหน่อยเดี๋ยวจะพยายามบริหารจัดการเวลาตัวเองให้ดีขึ้นนะครับเพื่อจะทำให้คลิปมาลงต่อเนื่องในช่วงเช้านะครับแต่ช่วงนี้ก็อาจจะมีบางจังหวะที่อาจจะไม่ได้ลงตรงเวลาบ้างก็ขออภัยด้วยเดี๋ยวหลังจากนี้จะพยายามลงให้ตรงแล้วเดี๋ยว Gunner Story เนี่ยเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาแล้วนะเป็นเรื่องตำนานที่หลายๆคนน่าจะอยากฟังนะครับหวังว่าจะอยากฟังก็ฝากสนับสนุนด้วยทุกช่องทางนะครับประมาณนี้กระชับกระชับหน่อยสำหรับการพรีวิวก่อนเกมเจอกับ Nottingham Forest นะครับก็ ขอให้สามแต้มเป็นของเราครับ แล้วก็ขอให้เยเคเรสยิงต่อเนื่องแล้วกัน <laughs> จะได้มีความมั่นใจอยากทำท่าหน้ากากบ่อยๆนะครับ ส่วนเรื่องดราม่าต่างๆเนี่ยก็เห็นเคลียร์ไปแล้วนะ อย่างเรื่องเดแคลนไรซ์ที่ Daily Mail ระบุก็ไม่มีอะไรเคลียร์สไตเวนเบิร์กหลังเกมไปแล้ว แล้วก็เป็นเรื่องปกติครับ ชายหนุ่มรุ่นใหญ่รุ่นเล็กอยู่ด้วยกันมันต้องมีความเห็นไม่ตรงกันบ้างนิดหน่อย ส่วนเรื่องซาก้าเยเคเรสผมว่าไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรเป็นจังหวะที่ถูกเอามาพูดถึงมากกว่า แล้วเดี๋ยวหลังจากเนี้ยเผลอๆเกมเนี้ยถ้าซาก้ากับเยเคเรสมีจังหวะในเกมรุกด้วยกันแล้วเป็นประตูอาจจะมีจังหวะกอดกันให้ให้ได้สบายใจแน่นอนแต่ภาพรวมว่าสปิริตของทีมเราไม่ได้มีปัญหานะครับแต่ว่าโดยช่วงนี้มันอาจจะมีจับหยิบยกประเด็นนั้นประเด็นนี้มาพูดถึงก็เป็นเรื่องปกติของเรื่องโซเชียลนะครับก็เสพอย่างมีสตินะครับขอบคุณมากๆเลยครับทุกคนแล้วก็ฝากด้วยเหมือนเดิมนะครับฝากกด subscribe กดติดตามทั้งสองช่องทางเลยนะนะครับผมก็อยาก ให้ YouTube ผมมีโอกาสไปถึง หนึ่งแสน นะครับก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็เพจ Facebook ด้วยนะครับฝากติดตามกันเรื่อยๆเลยวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับขอให้ชัยชนะเป็นของเราครับทุกคนอาร์เซนอลจงเจริญสวัสดีครับ